สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเย็นนะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ ราคาทองกันนะคะในช่วงเย็น โดยได้ข้อมูลจาก เอ็ม ที เอส หรือว่าแม่ทองสุขนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมในการลงทุนด้านทอง ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ็ม ที เอส หรือแม่ทองสุขได้วิเคราะห์ราคาทองเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม ว่า ราคาทองยังคงสูงอยู่ และยังคงเดินหน้าสูงต่อเนื่อง กลยุทธ์การลงทุนแนะนำทำกำไรเป็นช่วงๆ และหาจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว โดยราคาทองคำจะมีแนวรับที่ สองพันห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเก้าสิบ เหรียญ ในส่วนของ Gold Future จะมีแนวรับที่ สองพันห้าสิบเอ็ด เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเก้าสิบเอ็ด เหรียญ ในส่วนของ Gold COMEX คาดว่าจะมีแนวรับที่ หกสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญ แต่อย่างไรก็ดีคาดว่าราคาทองคำไทยยังปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากเงินบาทที่อ่อนค่าและวันนี้จะปรับขึ้นประมาณ สี่ร้อย บาท หรือประมาณระดับที่ สามหมื่นสามร้อย ถึง สามหมื่นสี่ร้อย บาทต่อทองคำ โดยเขาขอย้ำกับนักลงทุนว่า ราคาทองแตกต่างกันประมาณ สองถึงห้า เหรียญ ดังนั้นนักลงทุนต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง นี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ราคาทองจาก เอ็ม ที เอส หรือว่าแม่ทองสุขนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ